สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว มื้อนี้ผมก็สิมาบอกสัดส่วนว่าวจุฬาตัวนี้นะครับเนาะ ขนาด 160 เซนติเมตรครับผม ก่อนที่จะเบิ่งกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ ขนาดเท่าไหร่ ส่วนแรกนะครับเนาะ ส่วนหัว ส่วนหัวนี่ก็ยาว 55 เซนติเมตรครับ แล้วก็มาส่วนตรงความกว้างของปีกนะครับเนาะ 56 เซนติเมตร ส่วนท้ายอยู่ที่ 43 เซนครับ ปีก ความยาวปีกก็คือ 160 นะครับเนาะ ก็คือขนาดของว่าวนะครับ ขนาด 160 แล้วก็มาดูส่วนที่มัด อันนี้ 20 เซนครับ 20 เซนนะครับเนาะ เอาขึ้นมาจุ่ม 20 เซน ความกว้างระหว่างนะครับ มัดขากบก็ 20 คือกันครับผม สองฝั่ง 20 นะครับ จะเท่าๆ กันครับ นี่มานี่ 20 นี่มานี่ 20 ครับ แล้วก็ขึ้นมา 20 นะครับเนาะ แล้วก็ขนาดขากบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 110 เซนติเมตรครับ ขากบ 110 ครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเนาะ ผมก็ใส่อยู่ประมาณ 59 เซนนะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ว่าจะเอาขาใหญ่หรือขาน้อยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราว่าจะเอาขาส่ำใด ก็คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ครับ ระยะปีกว่าวจุฬาขนาด 160 เซนติเมตรนะครับเนาะ ของเบียร์ซ่าบ่าวอุบลครับผม ส่วนมากผมสิเน้นเป็นขาใหญ่ๆ เล็กน้อยครับ มักขาใหญ่ครับผม โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ไว้นะครับเนาะ ก็มาบอกสัดส่วนว่าวครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ